เนื้อนาบุญไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ บังคมบาทวรราชบกศรี ทะคู่บุญคู่ฟ้าคู่บารมี บรมราชินีพระทรงศรีของชาวไทย พระจริยวัตรเฉิดฉายวิไลราช ทะองอาจปาดเปรื่องเรื่องสมัย การทหารพระเกียรติก้องเกริกเกรียงไกร ราชองครักษ์พิทักษ์ในพระภูมิ เฉลิมพระชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์ผล มิ่งมงคลองค์สุทธิดาสง่าศรี ทะสถิตอยู่คู่ภูวนาถราชจักรี องค์ราชินีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมผู้บริหารบุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก